ผ่าต้อกระจกได้ ยี่สิบ วัน แต่ปรากฏว่าตามัวลงกว่าเดิม แล้วคุณหมอไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการผ่าต้อกระจกคือเอาเลนส์ส่วนที่ขุ่นออกแล้วสลายใส่เลนส์ส่วนที่ใสเข้าไปแทน ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ควรจะเห็นใสขึ้น เพราะเอาส่วนที่ขุ่นออกใส่ส่วนที่ใสเข้าไปแทน แต่หากหลังทำแล้วเนี่ยเอ๊ะไม่เห็นชัดขึ้นหรือแย่ลงเป็นได้หลายสาเหตุทั้งโครงสร้างตาเลย บางท่านเบาหวานขึ้นตา บางท่านมีการอักเสบ บางท่านกระจกตาบวม หรือหากตรวจแล้วดีทุกอย่างเลย แต่เป็นเบลอเป็นๆหายๆแปลกๆแบบเนี้ยอาจจะเป็นชั้นไขมันเปลือกตาโรคตาแห้งในคนที่ใช้หน้าจอ อย่างพวกเราก็จะมีโรคเกี่ยวกับไขมันที่เคลือบตาซ่อนเร้นอยู่ และอาจจะแสดงออกมาหลังผ่าตัดได้ ส่วนการที่คุณหมอไม่ได้มีเวลาอธิบายเนี่ย อันนี้เข้าใจได้เลยนะคะ เพราะว่าในโรงพยาบาลรัฐต่างจังหวัด เช่นโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆ บางครั้งเนี่ยคุณหมอต้องดูแลคนไข้ต่อวันถึงหลักหนึ่งร้อย